Hello can you tell me Jigsaw สวัสดีค่ะ หนูชื่อจิ๊กซอว์ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักกันนะคะ ตอนนี้หนูรู้สึกตื่นเต้น มากๆเลย หนูก็ว่าข้างห้องเขาจะได้ยินเสียงด้วย มันก็จะรู้สึกเขินๆ แต่หนูคิดว่าหนูจะต้องทำมันออกมาให้ดีให้ได้ค่ะน้ำมั่งหน้า ปีนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ข้อดีก็คือชอบเล่นเกมค่ะ หนูชอบเล่นเกม แนวแต่งตัวแต่งบ้านหรือพวกเกมยิงค่ะ เกมที่ชอบก็คงจะเป็นเกม Happy คนเลี้ยงหมู เกม City U ก็จะเป็นเกมใน Facebook นะคะ เกมทัดด้วยค่ะเป็นเกมเต้น เกม LINE Play ก็ชอบค่ะ อาร์ โอ วี หนูก็เล่นนะคะ คอนก็เพิ่งหัดเพิ่งหัดเล่นเมื่อไม่นานมานี้เอง แต่ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย ชอบมากๆก็คงเป็นเกม พับ จี ค่ะ แต่ก็เคยเล่น พับ จี Mobile นะคะ เพราะว่า พับ จี ในคอมยังไม่มีเงินซื้อค่ะ ปิดเทอมก็ตั้งใจว่าจะเล่น The Sims ค่ะ ข้อเสียก็คือ เล่นเกมไม่เก่งค่ะ แต่ก็ ก็ใจมันชอบเล่นเกมนี้นะ ก็ไม่เป็นไรหรอก เล่นเก่งไม่เก่งก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เล่าเรื่องที่น่าสนใจก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่หนูเล่นเกม พับ จี กับพี่มาร์คค่ะ ก็คือเราจะเล่นเป็นคู่กัน แล้วทีเนี้ย มันก็จะต้องถึงคราวที่เราต้องชิงที่หนึ่ง ซึ่งตอนนั้นก็คือทุกคนหนูกับพี่มาร์คก็กำลังหมอบหมอบในเกมใช่ไหม แล้วเราก็ฟังเสียงเท้า แล้วหนูก็แบบเฮ้ย ได้ยินเสียงเท้าจากด้านหน้าปุ๊บ หนูก็เลยแบบ เฮ้ย ศัตรูมันต้องมาแน่ๆเลย หนูก็เลยแบบปาระเบิดไปปุ๊บ ปุ๊บ ปาระเบิดไปเท่านั้นแหละ พี่มาร์คร้อง โอ๊ย จิ๊กซอว์ แล้วหนูก็แบบ ฮะ พี่มาร์ค แล้วพี่มาร์คก็บอกจะปามาทำไมเนี่ย แล้วหนูก็แบบ เฮ้ย มันไปโดนพี่เหรอ หนูไม่ได้ตั้งใจเลยนะ แล้วพี่ก็แบบ เออ เพื่อนศัตรูอะมันก็เลยเข้ามายิงปุ๊บ แล้วมันก็ยิงหนูต่อ แล้วก็คือแบบ ตานั้นก็คือไม่ได้กินไก่เลย ก็คือไม่ได้ที่หนึ่งเลย <laughs> หนู หนู หนูปาระเบิดใส่เพื่อนบ่อยมาก แต่หนูไม่ได้ตั้งใจเลยนะ อืม แล้วหนูจะมาทดลองบทบาทสมมุติกันนะคะ หนูจะเป็นผู้ชาย อันนี้หนูเอาบทมาจากที่พี่ๆ ที่พี่ๆเขียนสคริปต์ไว้นะคะ ก็คือเราจะเป็นผู้ชายแล้วนะ เฮิม เออ ผมไม่เข้าใจเลยครับ ได้ไหมได้ไหม เสียงผู้ชายได้ไหม แล้วก็ แนวโรลิ อ๋อ หนูนอนไม่หลับเลย ขอนอนด้วยได้ไหมคะ ได้ไหม <laughs> หนูก็อ้อนไม่เก่งหรอก ต่อไปเราจะมาเข้าสู่คำถามกันดีกว่านะ ไอดอลสำหรับหนูก็คือ เป็นคนที่น่ารักบวกกับนิสัยกวนๆค่ะ แล้วก็ชอบแกล้งเพื่อนในเกม เป็นคนที่สามารถมอบรอยยิ้มให้ คนดูได้ แล้วก็คุณคิดว่าภายใน ห้า ปีจะพัฒนาตนเองไปได้แค่ไหน หนูคิดว่าหนูจะพัฒนาฝีมือพวกด้าน programming ค่ะ เพราะว่าหนูก็เรียนสายนี้อยู่แล้วก็คือวิศวะคอมใช่ไหมคะ แต่ว่าหนูอะก็ไม่ชอบแบบโค้ดจ๋าๆแต่หนูชอบแบบพวก front-end มากกว่า back-end นะคะ ฮาร์ดแวร์ฮาร์ดแวร์ก็สนุกนะคะ แต่ว่าหนูไม่ค่อยเก่งฮาร์ดแวร์เท่าไหร่ ซึ่งหนูคิดว่า งานอันอดิเรกของหนูก็จะเป็นการอัดคลิปเล่นเกมค่ะ ก็บางครั้งที่เรากลับไปดูคลิปตอนตัวเองเล่นเกมก็ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เรามองเห็นตัวเองมากขึ้นว่าเราเล่นเป็นอย่างไร รวมถึงเป็นพื้นที่เก็บความทรงจำในการเล่นเกมด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าจะทำให้พี่ๆรู้จักตัวหนูไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ